อุ๋งอิ๋ง เราจะแบบเทแบบบ่เทเนาะ
แม่นค่ะ
เออเอาขอฟังจักหน่อยหนึ่งบัดที่เหนียว
เดี๋ยวใหญ่ร้องแล้วเสียน้องร้องต่อ
หน้าตางงงกับพอหูโตว่าถึงสวมเขา มันจบลงแล้วในคำว่าเราอายแอบมีเขาตอนเราห่างกัน หักแปรลมแปรตายเหตุที่สำได้
เอาซ้ำนี่ก่อนซ้ำนี่ก่อนวันที่เจ็ดจังฟัง
เดี๋ยวพอ
วันที่เจ็ดเก้าโมงเช้า
ให้น้องรับเพื่อนลองแกค่อมเนี่ยเป็นอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
ท่อนใดคะ
ลองรับเพื่อนลองแกค่ำเนี่ยเป็นอย่าง
ลองแล้วเพื่อนลองได้กี่ติลูก
มวยจบแบบที่
หึโอ้ย
คู่แข่งเลยนี่คู่แข่งสดสวัสดนะกับเป็นยังไงพี่น้องสมเงินลอยบ้าง
จะของรถแห่ได้นี่รถแห่
รถแห่สองคันนี่มีงานสู้มือนี่แหละเสียงเจ้าของรถแห่หนูหนูหนูรับเบิร์นร้องเองเพราะเหมือนเป่าตาแดงเลยนะคะสุดยอดเลยเว้ยหลานเจเวอร์นี่สุดยอดจริงๆ
เออ อ่ะแล้วฝากผลงานเพลงนี้ครับหนึ่งวันสามล้านวิวกับงานเพลงที่มีชื่อว่า
เลือกเขาสาอายค่ะฝากตอนอีกหนึ่งผลงานเพลงกันละกันนะคะเด้อ
เลือกเขาสาอายเดี๋ยวน้องลำเพลินไปหัดร้องนะคะเดี๋ยวพาไปเรียกเอาเขา
คอยว่ามันสิร้องบ่ได้ใบไม่เลยจะได้จังร้องเลยเด็กตาดำๆนี่
ว้ายหลานสาวเก่งคืออย่างนี้ตัว
เศษทีบเก่าๆกางเกงขาดเก่าเสื้อแถมน้ำปุย
ว่าผู้ใดมา
หน้าบอกปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านฟ้าแม่นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกันอายเอ่ยหัวใจน้องวันหูโตคำคันบ่พอเว้าก็เว้าเนาะอายคนผู้หล่อให้เห็นกะมาป้าเฮ็ดบาปคักเขียนให้ความหักไก่ขากระดอเศร้าคำเลี้ยงบ่
ขอบคุณคุณแม่จากทางสปป
เฮ็ดสวนเฮ็ดหัว ปันพอยอบ่เป็นตาอายคือต่อบ่อยากพาหักอายลมย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนบกาเป็นหงหักกันไทยบ้านกะคงว่าพื้นโป่งโป่งว่าน้องบ่สน ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปดตองเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสายน้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนให้ได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าดินมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกะเดาคมคม ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
มันจินดามันพี่มะ
ซอยกันลองเด้อค่ะเด้อ ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมตาเป็นห้องหากันไทยบ้านกะคงว่าเพื่อนโปงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แต่ตองเป็นแฟนอายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จะเห็นบ่พอสิเป็นแฟนให้ได้ลูกอีกละ หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าดินฟ้าแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกะเดาคงคม น้องมีแค่หัวใจเลือกเอาซา น้องบ่สมอายน้อง
ตานางเอกมิวสิกวิดีโอมาดังแหนบแท้
ดังแมบก็ดังแมบแบบผู้ดีผู้งามดอกเวอร์
ไม่ผู้ใดดังเป็นนางเอกนี่แม่
ขอบพระคุณนะคะ
กะย้อนผู้บ่าวมันเอาผู้ใหม่โดมันหนาใหญ่โพดว่านังเอก
ขอบพระคุณค่ะ
ผู้ใดล่ะน่ะ
ผู้ใดล่ะเฮ้ยเล่นนี่เหรอ
ลูกไม่ใช่หน่อย
ลูกไม่ใช่หน่อยมันหน่อยไรนี่
เอ้าก็หน่อยเดียวนั่นละ
พอมันซื้ออย่าง
พอมันซื้อ
โจ
โจ
บ่เกี่ยวเด้อ
อันนี้คือลูกไผ่สนี่
อันนี้ลูกผู้เดียวกันแล้วละ
ลูกไผ่นี่ หนูหนูลูกใครลูก
ลูกพ่อค่ะ
พ่อหนูชื่ออะไรคะ
โยมานินค่ะ
ยมบานินค่ะ
ตายแล้ว
หนูก็ลูกพ่อค่ะ
หนูพ่ออะไรคะ
พอได้คะ
เออ พ่อเออไม่ใช่พ่อโจค่ะเลยมาบางหัน
พ่ออะไรคะ
คอยมาถือกันด้วยกับเล่านั่นแต่ได้ยินคำว่าโจนี่คอยอย่างนี้ไกลโลด
เป็นอย่าง
แต่เจ้าเรากดดันตลก
อ่ะขอบ
เพลงอีหลาออกมาหอบปันมาหลังหันล่าสุดนี่แม่น
ฮะ
เลือกเขาสาย
เลือกเขาสะอาย
ของข่อยกับมี่คือกัน
ค่ะ
เจ้ามีมีมีซิงเกิลใหม่อยู่ติ
เพลงอย่างคะ
มี
หัวหน้าอัดให้แล้วติ
อัดแล้วแล้วมือ
เพลงหยังครับ
ไล่หมาให้ได้
เฮ้ยมันสิร้องว่าจะได้ดอกเว้ย
เกิบขีบเก้าเก้าทรงไหนแตกเป่าเทิงไข่หำแปด
เจ้าเสียวจักวิว
เอาสอง
ทองวิวอ่าขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเอาฝาก
จาก
ท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดกับการ cover เพลงจบแบบบนเทของโพโจเพิ่น
ค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์ผลงานเพลงจบแบบโบเทค่ะ จะปล่อยวันที่เจ็ดเวลาเก้านาฬิกาค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดแชร์กดเชียร์ให้ด้วยค่ะเด้
ซึ่งพอโจเฮ็ดไว้ก็คือหนึ่งล้านเจ็ดแสนวิว
อ ค่ะ แมนค่ะ
น้องอุ้งอิงขอเท่าไหร่รอบรอบนี้ cover
ขอหาล้านวิวกับพ่อ
สองล้าน
เอาขอสองล้าน อ่ะฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อปั่นวิวซอยกันนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ
เมื่อกระเตยลูกกับขอจากสองร้อยเนี่ยเด้อ
อ่ะเดี๋ยวเสี่ยวว่าไหมเดี๋ยวไปเต้นเนี่ยเต้นตัวเพราะว่ามันเศร้ายากแล้วว่านในยากไป
จ้ะ
เอ่อเตรียมตัวถ่าย เอ็ม วี เนาะมือนี้สิมากวนพี่กับน้องอยู่หน้าเวทีเมื่อขึ้นสอดแจงแล้วมือนี้อ่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แมนค่ะ
นี่ล่ะ
และน้องลำเพลินเพชรบ้านแพง
ไอเอ็มซีทั้งสองปปลาว
เวอร์เอ้ยว่าขอแรงมวนครับพ่อเวอร์
อุ้ยมวนเหรอเนาะ
ตึ้งถึงตึ้งถึงอยู่นี่บุญเดือนสามเพิ่นมาบุญเขาจี
พูดพอเอ้ย เออ
เดือนสี่เพิ่นมาบุญเขาเวทตกเขาเขตมหาสงกรานต์แม่อสมมาแล้ว
หัวหน้าคณะกองเย้า
กองเย้าจากสารคาม
นี่ล่ะกันว่าแต่เป็นบุญเป็นพานขันแนวมวนแนวซื้อเท่ากับเอากองเย้ามาเสพฉลองงั้น
ขาดว่าได้ขาดว่าได้
กองเย้าสาวน้อยเพชรบันแพงเอาขอเสียงดังๆหน่อย อุ้ยกองเย้ามีหัวสร้างเนรอน
สารคามนาบนี่ตักกะศิลาอันค้นสา ศิลปะวัฒนธรรมลื่นล้นหลายล้วนประดามี สาวน้อยมามือนี่กองเงามีมาเสพสิ่ง บันเลงอันบันเทิงกองแฟนฟังอยู่หน้าหาด ห้องโบราณหีดเข้ามาซอยกันเด้อสืบต่อพี่น้องเอ๋ย มวนใส่กันมือนี่ฉลองเข้าแม่นใส่งาน